โอเค และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ออฟฟิศของ Leaf Greener Me นะคะ หลาย ๆ คนจะได้เห็น product ของเขาในสถานที่ต่าง ๆ เรียกได้ว่าเป็นการใช้พื้นที่ที่เล็กที่สุด แต่สื่อสารเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะว่าอยากจะชวนให้หลาย ๆ คนเนี่ยลองเปลี่ยนจากการใช้พลาสติก มาลองใช้วัสดุจากธรรมชาติที่เป็น lifestyle product หรือว่าของในชีวิตประจำวัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในออฟฟิศของเขากันเลยนะคะ
ไอเดียของ Leaf ก็เริ่มต้นมาจากตอนที่แบบได้เดินทางบ่อยเนาะก็นั่งเครื่องบินอะไรบ่อย แล้วแบบก็ realize ว่าโอเคการนั่งเครื่องบินกันอะไรพวกนี้มันก็มี carbon footprint ค่อนข้างเยอะก็สุดท้ายผมกับแฟนก็เลยมาคุยกันว่าเฮ้ยมันมีวิธียังไงที่จะลด carbon footprint ของเรา โดยเริ่มต้นเราก็แบบหาแบบแปรงสีฟันไม้ไผ่ตามที่เราซื้อได้ออนไลน์อะไรทั่วไปหรือแปรงสีฟันไม้ไผ่อะไรง่ายๆ
อื ม
แล้วก็เริ่มสนใจเกี่ยวกับเรื่องเราจะลดการกินเนื้อสัตว์
ตอนนี้บินกำลังจะมาทานอาหารนะคะ ที่ร้านโกกาดี ให้บริการอาหารเครื่องดื่มขนมต่างๆด้วย ที่สำคัญเนี่ย เป็นเมนูมังสวิรัติได้เลย คือทุกจานสามารถทำแบบไม่ใส่เนื้อสัตว์ด้วย ถือว่าเป็นวีแกนแล้วก็ vegetarian friendly มากๆ เมนูของบินมาแล้วค่ะ ว้าว อืม ให้ความรู้สึกเหมือนได้อยู่ในสนามเด็กเล่นด้วยนะคะ เพราะว่าทุกมุมมีมุมให้เราเล่นได้ แล้วก็อยู่ใกล้กับธรรมชาติด้วย
อยากจะทำให้มันเป็นความรู้สึกเวลาคนเข้ามาเนี่ยเหมือนแบบมาในสวนของเพื่อนมาในความรู้สึกบรรยากาศสบายๆ
วันนี้ดีใจมากที่ริบบิ้นได้ชวนตัวเอง <laughs> และชวนทุกคนมาเที่ยวที่ Wildside แห่งนี้นะคะ แล้วก็ได้มาสัมผัสมาจับเข่าคุยกันจริง ๆ ครั้งแรกเลยเนาะกับพี่เหนือนะคะ เพราะว่าจริง ๆ ทุกครั้งที่เราเจอกันเนี่ย มันก็จะในมุมของการที่เราโอเค เราสนับสนุน Product ซึ่งกันและกัน แต่ว่าในเชิงไอเดียเนี่ย Leaf Greener Me ได้สื่อสารออกมาใน Product เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดใครสนใจว่าเอ๊ะเราจะได้ไปลองสัมผัสผลิตภัณฑ์ของ Leaf Greener Me หรือว่าอยากจะลองเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองเป็นการเลือกใช้ เลือกสิ่งที่ดีให้กับเราแล้วก็ให้กับสิ่งแวดล้อมของเราด้วยเนี่ย น่าจะเป็นไอเดียที่ดีเลย เดี๋ยวริบบิ้นจะแปะลิงก์ไว้แล้วกันนะคะ จะได้ทำความรู้จักศึกษากันเพิ่มเติม พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ